สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่ที่ริมโขงนะครับ จังหวัดนครพนมนะครับ วันนี้พามาดูทั้งแม่น้ำโขง พามาดูทั้งเส้นทาง ปั่นจักรยานนะครับนี่ชิวๆนะครับ วันนี้ก็นะครับมีโอกาสได้มา เดินทางมาที่จังหวัดนครพนมนะครับ ก็ได้สัมผัสกับบรรยากาศ slow life แบบนี้นะครับ ซึ่งหาชมได้ยากนะครับเนี่ยเห็นคุณตาปั่นจักรยานนะครับ โอ้สุดยอดเลยครับกับบรรยากาศดีๆนะครับ นี่ริมฝั่งโขงนครพนม ปั่นจักรยานชมทิวทัศน์งามๆครับคุณผู้ชม โอ้โห ที่มองเห็นทางด้านหน้าก็คือเขาเรียกว่าดอนปลาแดกนะครับเนี่ย เป็นของทางฝั่งสปป.ลาวนะครับ เนี่ยก็มองเห็นก็จะเป็น อุโมงค์นะครับ นาคีนาคานาคานาคีแล้วครับ เนี่ยครับเป็นเส้นทางปั่นจักรยานนะครับ หรือว่าบางท่านก็นิยมมา วิ่งนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งที่เที่ยวนะครับที่แนะนำนะครับคลิปสั้นๆนะครับ แนะนำบรรยากาศดีๆ ให้คุณผู้ชมได้ ชมกันนะครับนี่ สวยงามมากครับ มีโอกาสมานครพนมก็ มาแวะชมมาแวะเยือน มาแวะสัมผัสบรรยากาศได้นะครับ อุโมงค์นาคราชนะครับ อ่านเห็นแล้วนะครับทางด้านหน้านะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านที่เกียรติรับชมนะครับ ความงามของแม่น้ำโขงนะครับ ที่จังหวัดนครพนมครับ